สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Tech to Anything นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวเขาเรียกว่าไงเดียจะบอกว่าเป็นตัวค้ำการ์ดก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนจากการ์ดอะเวลาเราใส่เมนบอร์ดนะครับ การ์ดเราจะเสียบแบบนี้ถูกไหมอ่าการ์ดเราจะเสียบแบบนี้ อันนี้เราก็จับให้มันตั้งนะครับ เป็นตัวจับจับให้การ์ดจอมันตั้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งสั่งมาเลยนะครับอ่าอ่าเรียกว่า Coolermaster Vertical Graphic Card Holder Kit นั่นเองนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย มันจะจับการ์ดตั้งให้แล้วก็ riser ตัวนี้ที่ให้มาเป็น riser อย่างดีเลย สิบหก เอ็กซ์ ดังนั้นเราเสียบตัวนี้ครับ การ์ดจอไม่ได้ drop ลงเลย แต่ถ้าเราไปซื้อของยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่เป็นแบรนด์ต่างๆหมายถึงว่าแบรนด์ดังๆอะครับ ตัวเนี้ย riser ตัวนี้มันจะให้มาค่อนข้างไม่โอเค ดังนั้นจาก สิบหก เอ็กซ์ อาจจะเหลือ แปด เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ อะไรแบบนี้เราต้องเช็คดูดีๆก่อนที่เราจะสั่งซื้อนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่า ภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะมีสมุดคู่มือการติดตั้งนะครับของเจ้า Coolermaster ตัวเนี้ย อ่า เนี่ยครับเขาก็จะบอกวิธีการติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับ ก็ดูในนี้ได้เลยเนี่ยมันใช้สล็อตทั้งหมดกี่สล็อตอะไรแบบนี้ครับ อ่าเราก็ดูได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ จะเป็นน็อตยึดที่เข้ากับเคสนะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ ตัว ส่วนอันนี้ก็ที่ผมบอกมันจะเป็น riser card นะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะมาดูกันเลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า riser card นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดเข้ากับตัวแผงไอ้ข้างหลังตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเสียบเข้ากับที่บอร์ดเรา เห็นไหม มันเป็น สิบหก เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีหุ้มผ้ามาอย่างดีเลย เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนด้วย เนี่ยครับ เห็นไหม เขาทำมาอย่างดีเลยอ่า ถ้าเป็นของแบรนด์นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ เป็นที่ตัวตั้งการ์ดจอ ตัวนี้มันก็จะตั้งอยู่ในลักษณะแบบนี้ของบอร์ด ส่วนวิธีการใส่นะครับ ตัวนี้มันก็จะตั้งแบบนี้ใช่ไหมของในเคสเรานะครับ วิธีติดตั้งคือเราเอาตัวนี้ครับ แนบเข้ามาแบบนี้ นี่ เห็นไหม มันจะตรงรูน็อตพอดี รูน็อตมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า เราก็ขันน็อตเนี่ยครับ ขันเข้ากับด้านหลัง เนี่ยมันจะพอดีช่องเนี่ย ขันน็อตข้างหลังสองรูนะครับ แล้วส่วน riser ตัวเนี้ยเราก็อ้อมไปเสียบที่บอร์ดแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันดูเลยนะครับ ว่าเวลาประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนนี้ตรงนี้ผมให้ดูด้วย มีโลโก้คำว่า Coolermaster ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เวลายึดการ์ดจอเนี่ย เนี่ยมันก็จะยึดบนนี้นะครับหมายถึงว่าน็อตยึดการ์ดจออยู่บนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นคานค้ำดีๆเลย เวลาเราซื้อการ์ดจอแพงๆอย่างผมเนี่ย ผมใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ย การ์ดมันหนามากๆ ใช้สองสล็อตครึ่ง ดังนั้นพอเวลามาใส่ที่บอร์ดอะเวลาเราวางนอนนะครับ การ์ดมันจะงอ มันจะแอ่นอย่างนี้ ทำให้การ์ดมันเสียรูปนะครับ เวลาเราขายต่อมันจะขายยาก เพราะว่าการ์ดมันงอ ต่อให้การ์ดอะมันมี backplate ด้านหลังมาแน่นหนาก็จริง สุดท้ายมันก็งอครับ อ่า ดังนั้นพอเรามาใช้ตัวนี้การ์ดก็จะตั้งแบบนี้ ปึ้ง โอกาสงอไม่มีเลย ไอสิ่งที่จะงอคือมาตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาทำมาค่อนข้างแข็งแรงดังนั้นไม่งอนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ทั้งหมดสล็อตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้ทั้งหมด เจ็ด สล็อต ดังนั้นเราดูบอร์ดเราด้วยดูเคสเราด้วยว่าแล้วเคสเราอะรองรับช่องตัวนี้ถึง เจ็ด สล็อตไหมเพราะบางเคสครับมันจะมีแค่ หก มีแค่ สี่ มีแค่ สาม สอง เราต้องดูนะครับ อย่างนี้ตัวรองรับทั้งหมด เจ็ด สล็อตอ่ะดังนั้นเราก็เช็คด้วยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าครับภาพประกอบมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง ไปเชิญชมกันได้เลยครับ อันนี้ผมให้ดูภาพก่อนติดตั้งตัว holder ของการ์ดจอนะที่เปลี่ยนเป็นตั้งเนี่ยผมให้ดูนะครับการ์ดจอเห็นไหมนี่ขนาด backplate หนามากเลยนะมันมันเอียงเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือผมตั้งกล้องตรงนะ แต่ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมันมันเอียงครับอ่ะเห็นไหมครับมันมันเอียงเนี่ยดูดูตรงนี้ก็น่าจะเห็นละ เห็นไหมมันเอียงลงนะครับทำให้การ์ดเนี่ยมันเสียรูปจริงๆมันต้องยกแบบนี้นี่ อันเนี้ยตรงนะครับแต่พอปล่อยปุ๊บเนี่ยครับมันห้อยเห็นไหมเนี่ยการ์ดมันห้อยดังนั้นตัวนี้มันช่วยได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ผมทำการขันน็อตไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับตัว riser จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับเนี่ยครับขันน็อตด้านหลังแบบนี้สองตัวนะก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยครับกับเจ้า Coolermaster ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ มันจะยึดน็อตตรงนี้นะครับสองตัวอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นคานค้ำออกมา อันนี้เคสของผมนะครับ ที่เอ่อมันต้องใส่สล็อตลงมาหนึ่งช่องเห็นไหมครับ ใส่สล็อตลงมาหนึ่งช่อง เนื่องจากว่าผมใส่ช่องบนสุดแล้วอะตัวการ์ดจอช่วงนี้ครับ มันติดชุดหม้อน้ำอ่า ติดชุดหม้อน้ำมันก็เลยทำให้ใส่ไม่ได้ แต่ว่าถ้าไม่มีหม้อน้ำใส่พัดลมเฉยๆผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่เพราะว่ามันห่างกันพอสมควรเลย อาจจะใส่ได้ แต่ประเด็นคือตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ต้องมาดูช่องแรมครับ อ่าถ้ามองจากตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเนี่ยแรมครับ แรมมันอยู่ตรงนี้ อ่า มันโดนครับ นี่มันโดนเห็นไหม ถ้าใส่ช่องบนนะครับ มันจะมาโดนตรงนี้ มันจะมาเกยช่องแรมตรงนี้ ดังนั้นก็ใส่ช่องบนก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน นั่นเอง ก็คือต้องเป็นแรมที่เตี้ยกว่าเจ้าตัว Corsair ตัวนี้ผมใช้แรม Corsair ต้องเตี้ยกว่านี้ถึงจะย้ายมาไว้ชั้นบนได้ ดังนั้นครับ safe safe ไปเลย ก็คือต้องมี slot slot ด้านหลังเนี่ย อ่าแปดช่อง เพราะเราเผื่อมาหนึ่งช่องไง ตัวนี้มันใช้เจ็ดช่อง ดังนั้นเราต้องมีสล็อตแปดช่องเพื่อเผื่อลงมาหนึ่ง step เพื่อที่จะหลบเอ่อเช่นหม้อน้ำพัดลมหรือว่าแรมอะไรต่างๆนะครับ อ่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยครับ เวลาเนี่ยเวลามองไกลๆเนี่ยเวลาเรานั่งเล่นคอมครับมุมเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยพัดลมมันทำงานไหมการ์ดจอทำงานไหมการ์ดจอร้อนไหมอ่าเราก็จะดูจากตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยครับกับการรีวิว Vertical Graphic Card Holder Kit ของเจ้า Coolermaster แต่เพียงเท่านี้ละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยอดติดตามผมจะได้เยอะๆขึ้น ผมจะได้มีกำลังใจรีวิวสินค้าอื่นๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ